สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจฟอร์ดแก้มยุ้ยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งแบบเข้ามาดูไลฟ์สดแบบเรียลไทม์นะคะ แล้วก็พี่ๆที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ค่ะยุ้ยก็เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ รถฟอร์ดอยู่ที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ อยู่ที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ สี่ปีซ้อนแล้วนะคะ สี่ปีซ้อนของเราคือคงยอดขายอันดับหนึ่งไม่มีแบบ ตกอันดับเลยนะคะ สี่ปีซ้อนนะคะ พี่ๆก็คือ ขายดีอันดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็วันนี้ยุ้ยก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะ มา พาพี่ๆนะคะ มาดูบรรยากาศการแต่งรถนะ ดูบรรยากาศ มาดูอัปเดตรถให้ลูกค้านะคะ ที่แต่งรอส่งมอบนะคะ ที่จะรับสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็มีอยู่หลายคันนะคะ มีอยู่หลายคันเลย เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะคะ พี่ๆที่เข้ามานะคะ รบกวน เอ่อ เช็คให้ยุ้ยหน่อยว่า เสียงชัดภาพชัดหรือเปล่านะคะ ถ้าภาพชัดเสียงชัดหรือว่าไม่ชัดรบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายอยู่ได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันก่อนได้นะคะ ภาพชัด เสียงชัดไหม ขอบคุณค่ะ ชัดเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาเข้ามาดูรถด้วยกันนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ด้านหลังเนาะ อยู่ประจำที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ สาขา <laughs> ที่นี่นะคะ ขายแค่สาขาเดียวนะ ขายแบรนด์เดียวนะคะ พี่ๆที่สนใจรถฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หัวเดี่ยวแคปสี่ประตูนะคะ หรือว่า เอเวอเรสต์ หรือว่า Raptor นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เข้ามาสอบถามโปรโมชั่น หรือว่ารายละเอียดตัวรถต่างๆ หรือว่าเข้ามา เอ่อ ทักเข้ามาขอดู รูปรถอะไรก่อนนะ คอมเมนต์นะคะ พี่ๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เห็นคอมเมนต์อยู่นะคะ เข้ามาทักทายกันก่อนนะ ช่วงเย็นๆนะคะ อากาศกำลังกำลังดี แต่ช่วงนี้คืออากาศอากาศเริ่มร้อนแล้ว อากาศไม่เย็นแล้วนะคะ เริ่มเริ่มเข้าหน้าร้อนกันแล้วหรือเปล่า มีที่ไหนอากาศเย็นๆดีๆก็ ก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวไปเที่ยว โอเค อยากไปดูรถกันหรือยังคะ ถ้าอยากไปดูรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์มาบอกได้นะ อยากดูเป็นกระบะ เอ่อ รุ่นไหนนะคะ หรือว่า เอเวอเรสต์นะคะ ที่ลงแต่งแล้วก็จะมี มีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น กระบะแต่งชุดเหล็กหรือว่า แต่งหล่อแบบเรียบๆนะคะ หรือว่าเป็นเอเวอเรสต์นะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคัน หรือจะเป็นทรงสุลต่านแบบไหนก็คือคอมเมนต์มาได้มีให้ดูทุกรุ่นนะคะ ขอบคุณนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะคะ พี่ๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อที่แบบจะได้มีคนอื่นเข้ามาดูยุ้ยด้วยนะ ไปค่ะไปดูรถกัน เห็นมี อยากดูคันไหนก่อนดี อันนี้ก็ เป็นรถนะคะ เป็น คือคือตรงนี้มันเป็นโรงแต่งนะคะ ไว้สำหรับแต่งรถให้ลูกค้านะคะ รถที่ เตรียมส่งมอบนะคะ จะถูกนำมาแต่งที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งฟิล์ม หรือว่าทำ พี ดี ไอ ต่างๆ ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าชุดแต่งล้อแม็ก อะไรก็คือทำให้ที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ใช้เพื่อสำหรับการส่งมอบนะคะ เกษตรนวมินทร์ร้อน ร้อนมาก ร้อนมากจริงๆ มีที่ไหนอากาศเย็นๆบ้าง นี่นะคะก็ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณอะไร อ่ะเดี๋ยวมาดูรถก่อน อันนี้ก็เป็นพื้นที่แต่งนะคะ พี่ๆช่างเขาวันนี้กลับไปแล้วนะคะ แต่รถเราคือยังแน่นอยู่ก็คือรอแต่งให้ลูกค้านะคะ นี่ทำให้ที่โชว์รูมเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับยุ้ยก่อนได้นะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระบะ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ กระบะสี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็คือนำมาแต่งแบบเหล็กรอบคันเลยนะคะ แต่งชุดเหล็กรอบคันแบบดุๆแบบนี้เลย สไตล์ออฟโรดนะคะ นี่นะ เป็นกระบะรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ สี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น เก้าพัน บาทค่ะ ภายในได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ นี่ดีไซน์ใหม่นะคะ เบาะหนังนะคะ เป็นเกียร์ เกียร์ออโต้นะคะ หก สปีด หน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วนะคะ หน้าปัด แปด นิ้วเนาะ คือสี่ประตูรุ่นเริ่มต้นของเราก็คือ ออปชั่นต่างๆ ก็คือถือว่าได้จัดเต็มแล้วนะคะ นี่นะ ราคาไม่ถึงหนึ่งล้านนะคะ ถ้าพี่ๆที่แบบตั้งงบไว้ประมาณไม่เกินล้านนะคะ ก็เป็นรุ่นนี้ได้ เอ็กซ์ แอล เอส Sport ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากได้แบบแต่งประมาณนี้รอบคันด้วยก็ได้ เอ็กซ์ แอล เอส นำมาแต่งนะคะ ไม่เกินล้าน เพราะว่าเรามีแบบ โปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งให้เนาะ อันนี้แต่งอะไรไปบ้างก็คือ แต่งกระจังหน้านะคะ กันชนหน้าเหล็ก Outlander นะคะ กันชนหน้าเหล็ก Outlander พร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เดิมเขาล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าคือเปลี่ยนให้เป็นขอบ ยี่สิบ พร้อมกับยาง สามสิบสาม นะคะ อันนี้เป็นยาง สามสิบสาม นะคะ ยกด้วยยก สอง นิ้วเปลี่ยนปีกนกปรับองศาครบทุกอย่างเลย บันไดข้างนะคะ บันไดไฟ บันไดข้างเหล็กนะคะ พร้อมกับไฟส่องสว่างนะคะ นี่นะไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบ เขาเพิ่มความสะดวกสบายด้วยแบบมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ เวลากลางคืนนะเนาะ ไม่ก้าวพลาดแน่นอน ด้านบนก็ เป็นแร็คหลังคานะคะ บรรทุกบรรจุของสัมภาระได้แบบ เต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็น อะไรจักรยานหรือว่าบรรทุกของไปแคมปิ้งต่างๆได้นะคะ สามารถรับน้ำหนักรับรับน้ำหนักได้ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยกิโลนะคะ โรบาก็เป็นทรงแบบเรียบง่ายเลย อันนี้ก็ใช้งานได้จริงเนาะ คือเหมาะกับแบบ ไว้บรรทุกของหรืออะไรได้ หรือขับเท่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็คือเต็มเหมือนกันพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายแล้วก็ครอบฝาท้ายฟอร์ด คันนี้คือแต่งเต็มเลยเป็นเซตของแบบ Outlander นะคะ Outlander รวมกับ T เอ่อ ที ดับเบิลยู ไอ เนาะ Hummer ด้วย อ๋อ อันนี้คือ mix mix ครบทุกแบรนด์เลยนะคะ เป็นกันชนเหล็กของทุกแบรนด์เลย ด้านหน้า Outlander บันไดข้าง ที ดับเบิลยู ไอ ด้านบนเป็นของ Hummer ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าชอบดีไซน์ของแบรนด์ไหนนะคะ แล้วก็จับมาแต่งด้วยกันก็คือ พอแต่งออกมาแล้วก็สวยลงตัวเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่แม็ก พี่แม็กออกเอเวอเรสต์สักคันไหมคะ เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ดีๆเลย พี่แม็กเอาเอเวอเรสต์ไปขับรับสาวไหม คันนี้นะเป็น Wildtrak นะคะ Wildtrak wrap สีเทา Lambo ใช่ค่ะ ฮะ ยู ยี่สิบ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาดู รับจริง ยี่สิบสี่ พี่ แต่เขาอะ วันที่ ยี่สิบ เขาจะเข้ามาดู สนใจขอรายละเอียดมาค่ะ เอเวอเรสต์นะคะ เอเวอเรสต์โปรดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้า เราไม่ขายให้ คือเอาไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย หรืออยากได้แบบชุดแต่งรอบคันนะคะ จัดให้แบบ จัดเต็มเลยนะ สเกิร์ตหน้าหลังล้อแม็กยาง แรปสี อยากแรปสี อยากเปลี่ยนสีให้รถก็ได้นะคะ คันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นสีเทาแลมโบนะคะ คันนี้ก็คือเป็น wrap นะคะ เป็นงาน wrap สติกเกอร์นะคะ นี่สียอดฮิตสีขายดีของเรานะคะ คือวันนี้ก็เพิ่งส่งมอบสีเขียวไปนะคะ แล้วก็คันนี้เพิ่งเสร็จมาเลยนะคะ เพิ่งไป wrap สีมานะ แล้วก็นำมาติดตั้งฟิล์มนะคะ คันนี้ก็คือแต่งในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้า Ford Raptor นะคะ ทรงทรง Raptor เนาะ แล้วก็เป็นสเกิร์ตของ Victor นะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ Victor เวอร์สองนะคะ อันนี้ล้อแม็กเดี๋ยวรอ รอช่างนะคะ มาติดตั้งให้ที่โชว์รูมนะคะ นี่เป็น Wildtrak เนาะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ เกียร์ไฟฟ้าเนาะ โอ้ด้านหลังเดี๋ยวดูดีไซน์ ด้านหลังก็คือใส่ไฟแต่งท้ายไปนะคะ เป็นไฟเอเวอเรสต์กับไฟทรงคาเยนนะคะ พี่แม็ก inbox ได้ที่เอ่อที่เพจเลยนะคะ หรือว่าทักมาทางไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยส่งรายละเอียดให้นะคะ แต่งไฟท้ายแต่งสเกิร์ตนะคะ หรืออยากเพิ่มความดุดันเข้าไปเพิ่มท่อคู่ไปก็ได้นะคะ ด้านหลังเราก็แต่งท่อได้ด้วยนะ เพิ่มท่อเข้าไปเดี๋ยวรอล้อแม็กนะคะ มาทำการติดตั้ง ภายในนะคะ ภายใน Wildtrak ก็จะเป็นดีไซน์แบบ Wildtrak เนาะ เดินด้ายสีเหลืองนะคะ เดินด้ายสีเหลืองนะ ตัดด้ายเหลืองนะคะ ลูกค้าลูกค้าที่ชอบดีไซน์แบบนี้ก็คือต้องเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ คือ Wildtrak กับไทเทเนียมต่างกัน สองหมื่นห้าพัน เนาะ ถ้าชอบดีไซน์แบบนี้ก็คือจัดมาเป็น Wildtrak เลย หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ได้หน้าจอแบบ ทัชสกรีนนะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมได้ทั้ง Android Apple CarPlay นะคะ แล้วก็เอ่อแอร์นะคะ สามารถปรับอิสระได้ แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารสามารถปรับได้ แอร์ด้านหลังมีนะคะ สามารถปรับความแรงของลมได้ เผื่อเราชอบความเย็นความร้อนไม่ไม่เหมือนกันเนาะ คือแยกอิสระนะคะ ฝั่งแอร์ผู้โดยสารก็คือจะอยู่ด้านบนนะคะ สามารถปรับองศาปรับมุมที่ต้องการได้เหมือนกัน ตัวนี้มีเอ่อสลูปด้วยนะคะ อันนี้เปิดไม่สุด อันนี้เปิดครึ่งนึง เกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์สิบ speed นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power ไฟฟ้าเหมือนกัน เบานะคะ ขับง่าย ขับสบาย ขับไม่เหนื่อยนะ แล้วก็เบาะนะคะ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงตรงนี้ก่อน มีปลั๊กนะคะ มีปลั๊กเสียบหรือว่าเป็น ยู เอส บี นะคะ เสียบได้นะคะ ปรับแอร์ได้ ปรับเบาะได้นะ ตัวนี้เบาะแถวสามเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าสะดวกสบาย พับเรียบได้ทั้งหมดเลย ถ้าไม่ใช้งานตรงนี้สามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ลูกค้าที่แบบมองหารถไว้แบบ ต้องการความจุจุของได้เยอะๆก็คือต้องเป็นรถ คันนี้เลย นี่นะคะ กว้างขวางนะคะ พื้นที่ของเรากว้างขวางแล้วก็ดีไซน์ภายในคือเรียบหรูเลยนะคะ ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยุ้ยพาไปดู สุลต่านนะคะ เอเวอเรสต์ทรงสุลต่านที่รอส่งมอบนะคะ ส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เป็นตัว Wildtrak นะคะ Wildtrak สีดำ แต่งเบรกเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อย ยังอยู่หรือเปล่าไม่อยู่แล้ว มาไม่ทันไปแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูแพลตินัมนะคะ แพลตินัมจัดทรงสไตล์ออฟโรดนะคะ แพลตินัมแต่งออฟโรดนะ คันนี้เลยนะคะ
ไม่อยากเดินสวนคนสวยเลยอ่ะ
นี่พี่คนสวยของเรานะคะ พี่ไนท์นะคะ พี่ไนท์ฟอร์ดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อเพจอะไรนะคะ
ใช่ ค่ะชื่อเพจอะไรชื่ออ่าฟอร์ดแต่งจัดเต็ม by Nice นะคะฝากช่องด้วยนะคะ
อ๋อ ฟอร์ดแต่งจัดเต็ม by ไนท์นะคะ
อ่า
ไปติดตามได้พี่
ถูกต้องค่ะ
พี่ไนท์คนสวย
อ่าเราสวยเหมือนกัน
พี่ไนท์ไลฟ์ TikTok หรือเฟซอ่ะ
อ่า ทางทางเฟซทาง TikTok เลย TikTok ชื่อไนท์ฟอร์ดพนคร เออ
อ๋อ
ฝากช่องด้วยจ้า
เฮ้ยได้ฝากช่อง มาคันนี้นะคะ เป็นแบบสไตล์ออฟโรดนะคะ แพลตินัมแต่งออฟโรดยังเหลือแต่งอีกเยอะเลยนะคะ คันนี้เพิ่งแต่งไปนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแต่งอีกเยอะเลย นี่ทรงออฟโรดนะคะ กระจังหน้าเดิมนะคะ กระจังหน้าแพลตินัมนะคะของเรา คันนี้นะคะ ราคาก่อนแต่งอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน นะ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ หกร้อย แรงบิดนะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรเนาะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ก็เปิดตัวราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ก็มีแต่งอะไรบ้างนะ ตอนนี้ที่กำลังแต่งอยู่ก็คือเป็นชุดแต่งวายนะคะ หน้านี้ก็คือหน้าดุเลยนะ ถ้าชอบแบบสไตล์ออฟโรดหน่อยนะคะ ชุดวายตอบโจทย์เลยนะคะ นี่เป็นดีไซน์ของ ชุดแต่งวายนะคะ เป็นด้านล่างแบบนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ดีไซน์ของชุดแต่ง Wide เรานะคะ แล้วก็คือจะเห็นว่าคันนี้คือดูสูง สูงหน่อย เพราะว่าลูกค้าสั่งทำเป็นแบบยกขึ้นสองนิ้วนะคะ คันนี้ก็คือยกสองนิ้วเปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ เปลี่ยนโช้ค Profender นะคะ เป็นเซ็ตยกนะคะ ยกสองนิ้วเนาะ เปลี่ยนโช้คด้วย แล้วก็ แม็กเวกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเวกขอบยี่สิบนะคะ เวก วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ลายนี้ก็คือลายขายดีนะคะ พร้อมกับยางนะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกยางเป็นยางแบบยางดีเลยนะ อันนี้เป็นยางแอมนะคะ ยางแอมนะคะ สเปคอยู่ที่ สามศูนย์ห้าทับห้าห้า ค่ะ ดอกยางสวยนะคะ สไตล์ออฟโรดก็คืออยู่ว่าใส่ยางตัวนี้สวย หรือว่า บี เอฟ Goodrich เนี้ยได้ เข้ากับตัวรถ คือลูกค้าออกแบบดีไซน์รถได้สวยมากนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นทรงยกกันเท่าไหร่เนาะ ด้านหลังนะคะก็คือเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายด้วย ด้านหลังเป็นไฟท้ายเพิ่มเติมเข้าไป อันนี้ก็เป็นสุลต่านอีกท่านหนึ่งอีกคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบนี้คือ ทักมาได้นะคะ สีเทาแลมโบสียอดนิยมสีขายดีนะคะ อันนี้เป็น Wildtrak นำมาแต่งนะคะ แต่งเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์พร้อมกับกระจังหน้าทรงเอ่อเลนดอนนะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบยี่สิบ ยาง สองเจ็ดห้าทับห้า พร้อมกับปั๊มเบรกพานาเมล่า ยี่สิบ แซด นะคะ สีเขียวมะนาวแบบนี้เลย ทรงรถนะคะ ตัวรถของเรานะคะ คันนี้ไม่ได้โหลดนะคะ คันนี้ก็คือเป็นทรง standard จากโรงงานเลยนะคะ ตัวรถเดิมเขาสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีราวหลังคายกสูงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่น Wildtrak ราวหลังคาเขาจะยกขึ้นสูงนะคะ รวมๆแล้วก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะ ประมาณนี้นะคะ ทรงแบบไม่โหลดก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูรถคุณโอนะคะ ไปดูรถคุณโอสักครู่นะคะ ส่งมอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด กุมภานะคะ เป็นรถของ คุณโอนะคะ คันนี้เป็น Everest Sport นะคะ Everest Sport ทำแบบเป็นสไตล์แพนด้า two-tone นะคะ ขาวตัดดำนะคะ
ช่องลมต่างๆนะคะ
คันนี้ ลูกค้าเจอเอ่อเห็นรถของของพี่ลีโอที่ยุ้ยเพิ่งส่งมอบไปประมาณช่วงสิ้นปีนะคะ แต่งแบบเดียวกันเลย แล้วลูกค้าก็ถูกใจทรงนี้เหมือนกันนะคะ สเปคแบบเดียวกันเลย ก็คือเป็นเอ่อ ชุดแต่งวิกเตอร์กระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ เป็นดีไซน์สีดำเงานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ม้าสีเงินนะคะ
อารมณ์เดียวกับรถแข่งเลยถ้าพี่บอกว่าเอออยากจะได้
ไฟหน้าดุๆเลยนะคะ ไฟหน้าจากกระจังนะคะ เป็นกระจังแต่งแล้วก็มาพร้อมกับเอ่อ
นะคะก็
ไฟดีไซน์สวยเลยนะ เหมือนตา เหมือนตาของรถเนาะ แล้วก็ แรปหลังคาดำนะคะ แรปหลังคาดำ พร้อมกับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กยางให้ด้วย ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็สเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า นะคะ ตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะคะ แล้วก็ใส่ที่ครอบเบรกด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับล้อแม็กของเรานะคะ ด้วยครอบเบรกสีแดงนะคะ
นะคะ มีหลายแบบหลายยี่ห้อมากๆ ไม่ว่าจะเป็น
นี่นะ สวยเลยนะคะ ทรงนี้นะคะ
มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยแล้วแต่ที่ชอบเลย
ออกรถตามโปรโมชั่นได้เลยนะลูกค้า คือยุ้ยมีโปรโมชั่นแบบดีๆให้ลูกค้าอยู่ ดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ส่วนลดเยอะๆ ชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ทักมาหายุ้ยได้เลยนะคะ แล้วก็คุณโอเพิ่มด้วย เพิ่มชุดแต่งเข้าไปตรงนี้ก็คือเป็นเอ่อไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายคาดเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็เป็นไฟ ดีไซน์คาเยนนะคะ สวยเลยนะ
นะถ้าพี่ๆอยู่บริเวณใกล้เคียงอยากจะมาดูด้วยตาเนื้อ
เนี่ย เอ็ม เอส อาร์ ที แล้วก็มีนะคะ ตอนนี้มีจอดอยู่ที่โชว์รูมนะ สามคันที่ไปเห็นนะคะ จะเป็น สีดำ หนึ่งคันนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ สีเทาสองคันนะคะ เป็น เอ็ม เอส อาร์ ที นะ
เอ็ม เอส อาร์ ที นะคะ หนึ่งจุดเก้าค่ะ เครื่อง สามพัน วี หก
เป็นรถที่แบบ นำไปแต่งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ แต่งเสร็จเรียบร้อย สีสวยเลยนะคะ สีมาใหม่นะคะ เป็นแบบกระบะนะคะ กระบะทรงเตี้ยนะคะ ทรงโหลดเตี้ยนะ เข้ามาดูได้นะคะ อยากมาดู เอ่อ รุ่นไหนนะคะ ทักยุ้ยมาได้ นัดวันได้นะคะ ยุ้ยสามารถนัดได้ทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะคะ
เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันบาท เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ลิตรนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะ
แพลตินัมเราก็มีนะ ช่วงนี้รถคือไม่ได้ขาดแล้วนะคะ ลูกค้าอยากได้แพลตินัมแบบกลัวรอนานนะคะ
นะคะว่าแนะนำรถ
ก็
สี่ประตู
ทักเข้ามาเลย เดี๋ยวยุ้ยจัดสรรหารถให้ สต็อกของเราไม่ขาดนะคะ อาจจะมีบางรุ่นนะที่แบบอาจจะขาดอยู่อย่างเช่นแบบไทเทเนียมขับสองนะคะ ไทเทเนียมขับสองก็ยังคงแบบ เขาชะลอการผลิตเมื่อสิ้นปี ก็เลยแบบ ยังรถขาดอยู่นะคะ อ่า คันนี้ อ๋อ รถลูกค้า อ่ะ คันนี้ก็เป็น เอ็ม เอส อาร์ ที สีดำนะคะ กระบะทรงเตี้ยสีดำนะคะ พี่ๆ ถ้าแบบอยากดูเปรียบเทียบสีดำกับสีเทานะคะ คันไหนสวยเข้ามาดูตัวจริงได้นะคะ สวยทุกสีเลย confirm นะคะ สวยทุกสีนะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะคะ คือ เอ็ม เอส อาร์ ที ของเราตอนนี้มีสองสีนะคะ สีดำแล้วก็สีเทานะ รถซิ่งแบบ หรูๆนะคะ มาจัดเลย เอ็ม เอส อาร์ ที อ๋อ มีสี มีเยอะเหมือนกันเนาะ สีเทามีสามคันนะคะ สีดำ สีดำก่อนหน้ายุ้ยเห็นสองคัน แต่น่าจะขายไปแล้วเหลืออีกคันนึงนะคะ แพลตินัมก็มีให้ดูนะคะ แพลตินัมนะ อันนี้เป็นเอเวอเรสต์นะคะ พร้อมชุดแต่ง Adventure ชุดแต่ง Adventure นะคะ เป็น bed rack bed rack rack หลังคา แล้วก็ได้ซุ้มล้อนะคะ สีดำด้าน ชุดแต่งเพิ่ม สองหมื่น นะคะ ได้ซุ้มล้อดำด้าน หลังคา แล้วก็กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าดีไซน์แบบนี้เลย คล้ายๆแบบกระจังหน้า Stormtrak คล้ายๆเอ่อเหมือนคล้ายๆแบบไฟเนาะ แต่ไม่ใช่ไฟเป็นชุดแต่ง แล้วก็โลโก้ Ford F O R D อันนี้คือแต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันพร้อมกับตัวรถจากโรงงาน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ สต็อกรถเยอะ อยากดูรุ่นไหนนะคะ พี่ๆคอมเมนต์มาได้นะคะ ทักทายยุ้ยได้นะคะ ชวนคุยได้นะ แล้วอยากดูรุ่นไหนนะคะ Raptor สีส้มเราก็มี โอ้มีสองคันเลย พี่ๆกำลังตามหา Raptor มีนะคะ มี Raptor นะคะ สีส้มสองคันเลย สีเทาก็มี อันนี้กระบะ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ กระบะ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ พี่ๆมองหารถกระบะไปใช้งานนะคะ เอ็กซ์ แอล เอส เก้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นตอนนี้ออกรถอยู่เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ ออกรถเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ในมองหารถใช้งานแบบ ดาวน้อยผ่อนสบายนะคะ ก็รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ได้นะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ ดูประมาณนี้เพราะว่าที่เหลือก็ เดี๋ยวอาจจะดูผ่านๆไปเนาะ พี่ๆอยากไปดูคันไหนไหมคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าไม่มีใครอยู่แล้ว ถ้าไม่มีใครอยู่แล้ว งั้นยุ้ยขออนุญาตเอ่อปิดไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ